บิ๊ก ศรุตโผล่คอมเมนต์ IG หนิง ปณิตาหลังเจอปัญหาหนัก เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนของวงการบันเทิงเลยทีเดียว จากกรณีหนิง ปณิตาได้ให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ถึงประเด็นที่สามีจินจรินมีข่าวควงผู้อื่น ซึ่งหลังจากที่จบรายการดังกล่าวทั้งคนสนิทในวงการบันเทิงและชาวเน็ต ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมพิชชนาธน้องสาวคนสนิทในวงการที่โพสต์คลิปคู่กับสาวหนิง พร้อมระบุข้อความว่า ความสุขมักอยู่กับเราไม่นาน ความทุกข์ก็เช่นกัน ไปทะเลกันดีกว่า ทั้งนี้ก็ยังมีบิ๊ก ศรุตที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กัน เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของสาวหนิงระบุว่าทุกอย่างมีวาระของมันเอาใจช่วยน้อง ซึ่งสาวหนิงก็ได้เข้ามาตอบว่าขอบคุณพี่ชาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ